ดี ดีเลย โอ้
วานรู้กูมึงไม่ได้กินอะไร
หอมด้วย
ว่าวันนี้ จะตัดให้สักปลูกถั่วสักมื้อ เออถั่วปลูกแล้วปลูกด้วย
เจ็บ ย่า เอาด้วยเรียนอ่ะ
เออ
โอ้ขวามือ ขวามือ มือขวามือ ขวาไม่ ลงขวาไม่รู้จักไหม ขวาไม่รู้จักไหม ระหว่างนอนน่ะ ย่าอันนี้อะไรอ่ะ
แว่นหนู ย่ามสะพัง
ไอ้จกอ่ะ ไหนอะจก ไหนอะจกอ่ะ โอ้ บังเลยเห็นไหม บังเลย มันบังอ่ะ มันบังเลยอ่ะ มันบังเลย กูครับ ว่าต้องมาเรียกเลยนะ
ลูกคนไหนอยู่
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ไปไหนอ่ะ
อืม
ปูตรงนี้ไปไหนอ่ะ
อืม ไม่เอากล้วยทับ
นี่ไม่ไหนอ่ะ จ้า ตรงนี้ไม่ไหนอ่ะ
ก็ไปนู่นเนี่ยทะเล
โอ้ย
ไปรักอะไรใครก็มาเจ้าอึก
ดูข้าว หนู
ก็หนูมันไปรักอะไรใครก็มาเจ้าอึก โอ้ยฉลาด
จะขออ้วกเปลี่ยนเนี่ย
อืม
อ้วกเปลี่ยนนั้นอ่ะ
อืม
เอานั่นแหละ
อืม
เอาอ้วกบัว
อืม
ย่า
อืม
นี่อะไรอ่ะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะ
ที่ไหนเป็น
อืม
ที่ไหน 我那可是我
อืม
我要我做菜。
อืม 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 คือกูไปทำงานแล้วมันเลิกงาน
อ้วกอ้วก อ้วก อ้วก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ้วก
อะไรอ่ะ
อ้วกใส่ถุง
อะไรอ่ะ เล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียว
ถ้าใส่ปากก็อ้วก โต
เอาคือเขาหนูใหญ่
เอาไปทำอะไรถุงใหญ่
ๆเอาอ้วกใหญ่เยอะ
เออมึงจะอ้วกอะไรเยอะๆขนาดนั้น เออ เดี๋ยวหัก นี่บอกว่าเดี๋ยวหัก
ๆ
ป้าจะพามาซื้อไส้หมูย่าง ซื้อคอหมูย่าง
ว้าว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 
มันไป ผีกระโดด
โอ้เดี๋ยวแล้ว
มันไปเอา ถนนที่ไหนมาคายไว้เต็ม
นี่ไง
เออ มันไปคายไว้นู่น เต็มเลย
เอาหนุ่มแม่ เอา
อ้วนเดี๋ยวก็ล้มหงายหลัง
เอามาหนุนเอามาหนุนใหม่
อืม นั่นหมีหมีหมี
ติดติดค่ะ
หมีขายนม แม่ทุเรียนกูมีอยู่ตรงไหนว่าพอสักเม็ด
จีจีเดียว เอาเงินหลักกู
อืม
เอเอเอ ไอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อืม
เอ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 
ตลาดนัด
โอ้ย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  เอเอเอ เอ
ใช่ติดตลาดนัด
เอ เอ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 
เออ เป็น ไม่วาง
งานวัดหรือเปล่า
ตลาดนั่น งานวัดกัน ไม่เสื้อสวยๆ
ตรงนี้มันเป็นตลาดใหญ่
อืมทุเรียน รถเต็ม แล้วครับ ล้มก็จะได้เพราะรถมันเล่นกัน ฝูดินดันนู้น โอ้เดินไกล
ใครมาตลาดเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถ
อืม
นี่ทำไมวันนี้ติดแต่เช้าวะ
โรงเรียนนี้ไม่ใช่ว่าที่เรามาเล่นเงานั้น ใช่ไหม ที่
อันนั้นม.บูรพา
อืม
โรงเรียนนี้มันได้มารอบเดียวมาตั้งแต่คำกะเอ
ที่มาแล้วนั่งร้านมันล้มอ่ะ
อืม อันนู้นมัน เส้นนู้น
ที่นั่งแล้ว ไอ้ โกอยู่ข้างหลังมันรับไว้อ่ะ
เลย ล่ะ
เออโรงเรียนบ้านบึงนู่นทางบึงนู่น
เราไม่ได้
อืม
เส้นนู้น
แบงให้วังหน่อย
อะไร
ไปแบงให้วังหน่อย
ไม่เปิดถ่ายคลิปอยู่กูก็ถ่ายคลิปอยู่เปิด
ถ่ายคลิปอยู่
ไม่ได้ก็ดีนะ
ไม่ได้ กูก็ถ่ายคลิปอยู่
ติดแต่เช้าวันนี้วันอาทิตย์ไม่น่าติด
เอาน้ำก็ไป วางไว้ข้างหน้าเอาไว้ข้างหน้า
ก็วันอาทิตย์
ไม่น่าติดวันอาทิตย์
เอ้ยเอาน้ำข้างหน้าแล้ว
ปกติวันอาทิตย์รถมัน
อืม
เอ้ย
อืม
น้ำข้างหน้า
อืม
วันอาทิตย์มันติดได้ไง
อืม
เรา
อืม อืม นักเรียนมาเรียนอะไร
วันอาทิตย์เขาก็ไม่ได้หยุดเรียนหรอก
อืม
ที่นี่ เรียนกัน4 ทุ่ม เรียนเสาร์อาทิตย์ก็มี คนเรียนวันธรรมดาก็มี
ต้องเปิด
ตึกนู่นมาเรียน
ติดอะไรแต่เช้าเลย สงสัยติดยูเทิร์นเนี่ย ถนนมันก็โล่งแต่ตรงนั้นติดแค่ยูเทิร์นนั่นแหละมั้ง
วางซ้าย
อืม เออเลี้ยวไฟเลี้ยวก็ไม่มี อืม แดงมานี่จะเลี้ยว อ้าว นะว่าแล้วไง อืม โต๊ะสนุก อืม อืม
ยัง
ยังเดี๋ยวไปเอาของก่อน
ของ
ไม่เอานมแล้วมึงจะไปกินตรงไหนอ่ะ
เอายังไม่ไหนอ่ะ โอ้ยเราออกไม่ได้แล้วบอกให้หน่อย
มาไม่เคยตรงตลาดนะ ก็มาอยู่วัดป่านาเขื่อนแล้วนะครับ เลาะไปทั่วครับวันนี้ พามาดูโบสถ์หลังใหม่ด้วยครับ ก็ใครที่ไม่ชอบความวุ่นวาย กับการทำบุญนะครับ ก็ที่วัดป่านาเขื่อนนะครับ คนไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับ แกก็ขายดีนะครับอวยพรเก่งด้วย ก็ แกอวยพรให้ผมมาผมก็ บอกแกว่าถ้าสมหวังก็ผมจะกลับมาหาแกนะครับ กับลุงคนที่ขายลอตเตอรี่นะครับ เหมือนกับแกเคยเป็นอัมพฤกษ์มาข้างหนึ่งครับ ก็อยู่ที่วัดนาเขื่อนนะครับ อยู่ซุ้มประตู ป้ายทางออกหน้าวัด ทางเข้าทางออกทางเดียวกันครับ ก็มาอุดหนุนลุงเขาได้ พอดีมาธุระครับผมก็เลย
มาติมอ่ะ
ก็มาธุระกันที่วัดป่านาเขื่อนนะครับ ก็มาเจอลุงแกขายลอตเตอรี่
เราไม่เย็นมันไม่เย็นน่ะ
ก็เลยไปอุดหนุนแกหน่อยครับ
มันไม่เย็น
คนละใบครับ
เราไม่เย็นเลย
ลุงเขาก็อวยพรมา ผมก็บอกว่า ถ้าเป็นไป สมคำอวยพรผมก็จะกลับมาหาลุงแกนะครับ ไปครับผม แล้วแต่โชควาสนาครับ
เฮ้ย
เราไม่ได้ซื้อทุกงวดครับผม
หาเงินพอ
แล้วลอตเตอรี่นี่เราไปซื้อกับใครนี่มันก็อยู่กับดวงของคนสองคนนะครับ ว่า จะสมพงษ์กันไหม เขาจะเอาโชคลาภมาให้เราไหม เพราะของพวกนี้ถ้าเขาเอาโชคลาภมาให้เรา เราก็กลับคืนไปหาเขาบ้างนะ เพราะว่าถ้าเราคนเดียวเนี่ยเราจะเดินไปหาโชคลาภเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีคนขายเนี่ยเราก็ไม่ได้โชคได้ลาภนะครับ กับการเสี่ยงดวง มันไม่เหมือนเราซื้อทางออนไลน์นะครับ ซื้อทางออนไลน์เนี่ย เราเลือกเอาก็ ไม่รู้มันจะถูกจะผิด แต่ยังไงเราก็ต้องซื้อเขา เพราะว่าเราตั้งใจจะซื้อในออนไลน์ แต่อย่างเงี้ยถ้าดวงเราไม่สมพงษ์กับคนขายนะครับ หรือ เราไม่มีโชคมีลาภอะไรเนี่ย ซื้อให้ตายยังไงก็ไม่ถูกครับ ก็เหมือนกับคนที่ถูกหวยแล้วครับ ซื้อรางวัลแล้วถูกรางวัลน่ะ ผมถามว่าถ้าไม่มีคนขายเขาเดินมาขายอ่ะ เราจะวิ่งไปหาซื้อที่ไหนล่ะ ไปซื้อที่สำนักงานใหญ่ สำนักงานใหญ่ โอ้ เราจะไปค้นยังไงครับ ใบที่เราต้องการ
นี่
บางครั้งเราก็ไม่มีเลขนะครับ แต่ว่า คนขายเขาก็บอกเอาเลขนี้ก็แล้วกัน ก็เหมือนกับเขาเอาโชคลาภมาให้แหละครับ เราก็ต้องขอบคุณเขานะครับ แล้วแต่บุญแต่โชคนะครับ เสี่ยงเอาไว้ บุญสมพงษ์กับเขาเราก็มีโชคลาภ ก็หนีฝนมาเจอฝนนะครับเนี่ย
ไหนขี้มึง
หนีฝนจากบ้านมาเจอฝนชลบุรีนะครับ